รายการต่อไปนี้เป็นรายการเฉพาะผู้ใหญ่ อาจมีภาพ เสียง และเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา เด็กและเยาวชน อย่าหาทำ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมิน Ufacafe777 นะครับวันนี้ทุนเรามีน้อยนะครับทุกคนมาเล่นเกมกระทิงทองกันนะครับโอเค ไปครับ โอเคมาครั้งแรกเอากระทิงทองเข้าแล้วครับโหนี่ครั้งแรกนะทุกคน ใจเย็นๆโอเค ฝากเว็บดีอย่าง Ufa Cafe ไว้ด้วยนะครับ ใครเป็นสายบอลก็ วันนี้มีโปรโมชั่นเด็ดๆนะครับฝาก100 บาทลุ้นรับเสื้อบอลฟรีไปเลยนะครับ ที่จะสิทธิ์แท้นะครับทุกคนไปกัน ไป โอ้โห ยังไม่มาเลยทุกคนใจเย็นนะ โอ้โหหมุนซ้ำไปหมุนซ้ำไป ยังไงยังไง ไป ยังมีต่อนะ หมุนจนกว่าชนะนะครับทุกคน ไม้นี้จะได้เท่าไหร่ไม่รู้ครับมาดูกันโอเคมาคูณ10เลยครับ มาเท่าไหร่ เท่าไหร่ 1,200นะครับไม้แรกสวยงามที่สุดครับไปต่อไปต่อ เกมนี้ถ้ามีแววจะไม่แตกนะครับก็เดี๋ยวแอดจะเลิกเล่นนะครับทุกคน ไปต่อเลย โอเคได้มานิดหน่อยยังไม่คุ้มทุนอยู่นะครับ ไป จะเข้าอีกไหมเนี่ยเข้ามาให้แล้วนะครับแต่ก็แบบเราก็ ลองดู ไป มาแล้วครับเข้าอีกแล้วไม่เข้าโหใจร้ายอ่ะ อะไรนะครับเนี่ย ไปต่อไปต่อโอ้โห แตกครับ400โอเคได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ไปต่อไปต่อไปต่อ ถ้ามีแววจะไม่แตกนี่แอดมินจะเลิกเล่นนะครับ โอเค อ่ะ ไปอีก ได้อยู่แปลว่า ได้ โอเคไป ถือไว้12นะครับ12 บาท มีแววจะไม่แตกนะครับเพราะมันให้มาแล้วนะครับทุกคน โอเค โอเคงั้นแอดมินเลิกเล่นแล้วครับ ได้แค่นี้ก็กำไรมากๆแล้วครับโอเคเจอกันนะครับทุกคน